ผมอะซุปเปอร์ติ่งเทรนต์เลยครับพี่แบบ
อ่า
ออกตัวแรงเพื่อน้องตลอดเพราะว่าเหมือนชอบที่เขาเป็น
อืม
Scouser ครับหมดยุคเจอหลาดไม่มีแล้วเอ่อผมก็ยังไม่รู้ความรู้สึกตัวเองครับพี่แต่ว่า
อ่า อืม
มันก็จะมี mood หนึ่งตรงที่ว่าก็อาจจะไม่ได้รักเท่าเดิม มันอาจจะเข้าข่ายรักมากก็อาจจะยิ่งโกรธมาก
อืม
ในมุมมองของผมอะสมมุติถ้าเราตัดว่านี่ไม่ใช่เรื่องฟุตบอลนะครับพี่คล็อปคงเหมือนพ่อของเขาอะครับ
อืม
แล้วพอคล็อปไปเขาก็คงเหมือนกับแบบว่าเสียการทรงตัวบางอย่าง
อืม ใช่ใช่
แล้ววิธีการเล่นของอาร์เนอร์สล็อตมันก็มีการปรับเปลี่ยนกับตำแหน่งแบ็คด้วย
ใช่
ความโดดเด่นของแบ็คมันน้อยลงในยุคอาร์เนอร์สล็อตนะครับ
แล้วพี่ว่าด้วยใจอ่ะหมายถึงว่าเหมือนเราทำงานกับบอสเจ้านายเราคนหนึ่งที่แล้วอยู่ดีเจ้านายเราลาออกไปเนาะเจ้านายที่เหมือนพ่อเลยเคารพมากมันใจมันคงแบบกับเจ้านายคนนี้ก็ดีแหละแต่เขาไม่ได้สนิทกับเราเหมือนที่เราสนิทกับบอสคนก่อนอ่ะมันก็มีความรู้สึกนี้ขึ้นมาได้คือก็ไม่อยากให้เขาไปแต่โกรธเหรอ
ใช่ครับพี่ อา ใช่ใช่ครับ ไม่อยากแน่นอนครับ
โกรธไหม
ก็ยังไม่รู้ตัวครับพี่เพียงแต่ว่าคือเวลาถ้ามีคนถามทุกวันเนี่ยผมจะบอกว่าแบบก็เข้าใจในเหตุผลเพราะว่าเทรนต์ได้ทุกอย่างกับ
อ่า
Liverpool แล้ว
อืม
ถ้าเขาจะย้ายเนี่ยในฐานะนักเตะอาชีพคนหนึ่งก็เข้าใจได้แต่ถ้าวันนั้นมาถึงเทรนต์ก็ต้องเข้าใจความรู้สึกแฟนบอลที่มันจะเกิดขึ้น
อืม อ่าอ่าที่มันอาจจะมีความเคืองความแบบทำไมถึงทำกับเราแบบนี้อะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ครับ